จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงTop4ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมจ่าแตงTop4ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึก เอฟเอ คัพอังกฤษกันก่อนเลยวีแกนพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวีแกนเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในศึกลีกวันก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอไป 1 เกมแล้วก็แพ้ถึง 3 เกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปเสมอทางด้านของบาร์นสลีย์มา1-1 ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 17 ของตารางลีกวันนะครับมีโอกาสที่จะล่วงไปสู่ลีก 2 อีกต่างหากนะครับต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับวีแกนแอธเลติกนะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มก็ไม่ดีเลยนะครับผม 5 เกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ 3 เสมออีก 1 เกมนะครับเกมนัดล่าสุดนี้ก็พลาดท่านะครับผมกับการบุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มา1-2 ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ใช่ทีมที่ทำผลงานได้ดีนั่นเองนะครับ head to head ของทั้งคู่ก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่เหนือกว่านะครับชนะ 4 จากการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดส่วนวีแกนชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าแมนยูไนเต็ดบังคับถึง 2 สกอร์ด้วยกันซึ่งแม้ว่าวีแกนจะอยู่ลีกวันก็ตามแต่ระยะหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ยิงประตูยากนะครับผมใช้คำว่าเป็นทีมที่มีไอเดียในการเข้าทำน้อยเหลือเกินนะครับดังนั้นเกมนัดนี้มีโอกาสถ้าหากว่าแมนยูไนเต็ดก็มีโอกาสชนะสูงนะครับแต่อาจจะชนะเพียงแค่สกอร์เดียวเท่านั้นดังนั้นเกมคู่นี้อยากให้เชียร์ไปที่วีแกนคิดว่าวีแกนถ้าแพ้อาจจะแพ้เพียงแค่เฉือนเท่านั้นครับไปกันที่ฟุตบอลลีกของโปรตุเกสนะครับผม โมไลเลนเซ่นะครับผมพบกับทางด้านของคาซาเปียนะครับโมไลเลนเซ่เจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการในศึกลีกในฟุตบอลลีกนะครับพวกเขาก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะถึง 2 เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไป 3 เกมนั่นเองนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะครับแข่ง 15 นัดมี 26 คะแนนส่วนทางด้านของคาซาเปียนะครับฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะไม่ดีเลยนะครับผม 5 เกมหลังสุดในศึกในฟุตบอลลีกนะครับพวกเขาชนะ 2 เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้เพียง 3 เกมด้วยกันโดยเป็นการเขาเรียกว่าชนะแพ้สลับกับชนะมาโดยตลอดโดยเกมนัดล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านแพ้ต่อทางด้านของ Sporting Braga ไป1-3 ตอนนี้ทางด้านของคาซาเปียอยู่อันดับที่ 12 ของตารางคะแนนนะครับแข่ง 15 นัดมีเพียงแค่ 16 คะแนนเท่านั้นนะครับ Head to Head ของทั้งคู่น่าสนใจมากนะครับพวกเขาไม่เคยเจอกันในแมตช์อย่างเป็นทางการนะครับเจอ friendly match เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเมื่อช่วง pre-season ที่ผ่านมานะครับผมคาซาเปียก็เอาชนะไปได้1-0ดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของโมไลเลนเซ่นะครับบังคับชนะเท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มของโมไลเลนเซ่ช่วงหลังๆเนี่ยแม้ว่าจะไม่แพ้ใครก็ตามแต่ก็สะดุดเสมอซับบ่อยนะครับผมทว่าคาซาเปียช่วงหลังๆก็ฟอร์มการเล่นไม่ดีเท่าไหร่แม้ว่าจะมีชนะบ้างแต่ก็ส่วนมากจะแพ้มากกว่านั่นเองดังนั้นเกมคู่นี้อยากจะให้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นนะครับผมไปที่โมไลเลนเซ่คิดว่าน่าจะสามารถเฉือนเอาชนะไปได้ครับไปกันที่ฟุตบอลลีกของอิสราเอลนะครับผมมัคคาบี้ เปตาทิกว่านะครับผมพบกับฮาโปเอลไฮฟานะครับเจ้าถิ่นนะครับผมทางด้านของมัคคาบี้เปตาทิกว่านะครับผม 5 เกมหลังสุดใน ในบอลลีกนะครับพวกเขาฟอร์มไม่ดีเลยนะครับแพ้ถึง 4 เกมด้วยกันแล้วก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 10 ของตารางนะครับแข่ง 14 นัดมีเพียงแค่ 15 คะแนนเท่านั้น ส่วนทางด้านของฮาเปเอลไฮฟานะครับผมฟอร์มดีกว่านะครับชนะ 2 จาก 5 เกมหลังสุดในฟุตบอลลีกนะครับเสมอไป 1 เกม แล้วก็แพ้ไปอีก 2 เกมด้วยกันตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 3 นะครับแข่ง 14 นัดมี 24 คะแนน พวกเขาตามหลังจ่าฝูงอย่างมัคคาบี้เทลอาวีฟนะครับอยู่ถึง 13 คะแนนด้วยกันนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นทางด้านของมัคคาบี้ เพตาทิกว่านะครับผมที่ดีกว่าชนะ 2 จากชนะ 3 จากการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุด ส่วนทางฝั่งของฮาเปเอลไฮฟาไม่ชนะเลยนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าเสมอไหนเสมอกัน ซึ่งฟอร์มการเล่นของเจ้าถิ่นช่วงหลังๆ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนทางกับทางด้านของทีมเยือนอย่างฮาเปเอลไฮฟาที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับดังนั้นเกมคู่นี้อยากจะให้ลองเชียร์ไปที่ฮาเปเอลไฮฟาคิดว่าน่าจะสามารถเฉือนเอาชนะไปได้ครับ 3 ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงTop4ชอบเลยนะครับผมก็มีทางด้านของวีแกนมีโมไลเลนเซ่และก็ทางด้านของฮาเปเอลไฮฟาครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงTop4ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ไลน์แอดตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ